คนละคำเน้นเร็ว
สวัสดีค่ะ
มีความเวียนมามาก
เจนจินดามาตามคำขอนะคะ วันนี้หน้าสดอีกแล้วว่า ก็ไม่สดมากเดี๋ยวหาว่าตอแหล คือมีคิวนิดนึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโลนเกิน รวบตึงไปอีก มั่นคงมั่นหน้าเหลือเกิน
อืมไปคนละคำ
อ่าขอซดก่อนขอซดก่อน
เร็ว
ซดน้ำร้อนๆนิดนึงเนาะเสียงไม่ดีเลย
รู้แล้วยางใช่ไหม ยางหายไหนพูด
โอ้ยร้อนเฮีย
ไปแล้วใช่ไหม ลงครบ
เอาน้องกูมาดูเนี่ยนามสกุลเดียวกัน สวัสดีน้องนะคะ น้องชาย จริงๆมันนามสกุลเดียวกับกู
ไม่สามารถผ่านทางได้แล้ว
ใครไปฟังไม่ต้องบอกนะ
ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรวันนี้ก็เลยจะเติมหน้าเบาๆนิดนึง แค่ไลฟ์โชว์หน้าสู่สู่มวลชนนิดนึงตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างๆน้องมินนะคะ น้องมินหนึ่งในสมาชิกชาววังแวนแอเรียห้าสิบเอ็ดของเรา
ทำไมมีความกดไลค์เยอะอะไรขนาดนั้นขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่รู้ดิ น้องมินชื่อ Facebook เลยค่ะฝากร้านตัวเองได้นะคะ
ไลน์ ไอ ดี ค่ะ P E R M I N T S A N G P L O Y S ค่ะ
อ๋อบอกไลน์ ไอ ดี อีกครั้งค่ะ อีกครั้งค่ะยามน้องมินไม่จะบอกว่าโสดหรือไม่โสดดิเดี๋ยวโดนตีอีก อ่ะเอาใหม่เอาใหม่บอกใหม่ค่ะขายของใหม่ฝากร้านตัวเอง
Facebook ค่ะ P P E R M I N T แสงพลอยค่ะ เปอร์มินแสงพลอยค่ะ โสดค่ะ ศูนย์แปดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่สี่หกค่ะ
โอ้มีความเอาจริงเกิดขึ้นน่ะ
ฮัลโหลกอนขอโทษ
อ่ะคนนี้คนนี้ฉานิดนึงพอนะ คนนี้ทำให้ให้นางแดะให้เออไม่ใช่ให้นางรับทานมาม่าไปก่อนนิดนึงนะคะตอนนี้นางกำลังทานมาม่าอยู่
นี่นายเรียนคนละคำ
เออ
เร็ว
คนละคำคนละคำเริ่มแรก
ทำไมเราต้องซื้อสองอันไม่เข้าใจ
เริ่มแรกทาปากตอนนี้เราเป็นสมาคมแม่บ้านอยู่ที่แอเรียนะคะคนหนึ่งกินมาม่าคนหนึ่งนั่งแจกไลน์ผู้ชายคนหนึ่งเติมหน้าค่ะ
อืม ถูกค่ะ
เวลาไม่ได้แต่งหน้าทาแป้งขาวๆเขียนคิ้วนิดนึงแล้วเติมมีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตีน
อะไรทาแป้งขาวๆก็เป็นเทพพิทักษ์ก็ดีแล้วก็เติมปาก
นี่ไง
แปดไมเทพิทักษ์
แดง
ต้องทำยังไงนะให้พี่ทักเหนียว
โอปะ
ก็แบบว่า
อ่ะพี่แพททำ ทำยังไงนะเทพพิทักษ์ เอาไอ้เหมือนเหมือน
งงว่ะ สีของคับคลายคับคลา
อันนี้เหมือนอันนี้เหมือนทำนี้เร็ว
เร็ว
ไม่สบาย
ๆทำเร็วๆเรา
อ๋ออ๋ออ๋อเคลียร์เคลียร์เสลดนิดนึงเคลียร์เสลด เติมหน่อยไหม ทานค่ะนะ
อืม
โอ้ยร้อน
เราต้องพิมพ์ดูแล้วไปพ่อนะ
เราไลฟ์อยู่ ร้อน กัน
เป็นมาม่าร่วมสาบาน
เป็นมาม่าร่วมสาบานนะคะ
โอ้โหมีความเป่าให้ด้วยนะ
ถ้าจะเป่าขนาดนี้
อืมเป็นมาม่าร่วมสาบานนะ
มาม่าร่วมสาบานมาม่าร่วมสาบาน
อืมเราร้อนจริงมีกุ้งด้วย
เออมีกุ้งด้วย ใครอยากใครอยากคุยอยากถามอะไรถามมาเพราะว่าวันนี้คิดไม่ออกนะคะ แค่มีความรู้สึกว่าอยากตั้งกล้องนิดนึง
จริงๆแบบว่าการเติมเติมหน้านะคือแบบว่าชีวิตประจำวันของคนเราอะค่ะ
อืมอืม อืม
คือ สมมุติว่าเราเราจะออกข้างนอกบ้านใช่ไหม
อันนี้สาระ
เออก็คิ้ว
อืม
มีแค่คิ้วก็พอแล้วล่ะคิ้วกับปากเพราะคิ้วคือมงกุฎของหน้า
พอผิวคือ อืม
มันถ้าใครคิดจะออกจากข้างนอกอะไรเงี้ยก็ จริงๆอ่ะแนะนำคือมีแค่คิ้วก็ได้คิ้วกับปากอย่างเงี้ยตาไม่ต้องลงเลยก็ได้แล้วก็ แต่ว่าถ้าคนมีใต้ตาค้ำอ่ะก็ควรจะคอนซีลเลอร์ใต้ตานิดนึงอะไรเงี้ยส่วนแป้งก็เอาแป้งฝุ่นธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแก้ไม่ต้องมียังได้เลย
อืม ไม่ขาวแบบเทพพิทักษ์นะ
อืม
ไม่เทพนะแล้วถ้าตาตีๆอย่างหญิงอย่างนี้ล่ะ
จริงๆมันไม่สำคัญที่ตานะคิ้วสำคัญสุด
อืมตอนวันนี้มีมาลัน
เจนลองมีตาแล้วไม่มีคิ้วด้วยสิ
เออก็คงจะพีลึกหน้าดูเนาะก็คงจะดังกว่าเทพพิทักษ์อะ
อืม เป็นเจนอะไร
เป็นเจนอะไรเดีย ธิดาอะไรธิดาบูเหรอ <laughs> เทพพิทักษ์กับธิดา <coughs> เสียงไม่ดีเลยอ่ะ
อ่ะได้ร้อนๆอีกสักหน่อย
อ่ะ
ขอแบบเป่าก่อนได้ไหม
อืม
เป่าให้แล้ว
ร้อนมากไม่ต้องทาปากเลย
ไอไอข้างบนคือเป่าแล้วแต่ข้างล่างคือเพิ่งขึ้นมาจากน้ำอ่ะดูคำใหญ่ของซ้อ
เขาบอกว่าแล้ว อืม อ่ะดูนางกิน วิธีกินวิธีกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ถูกต้องนะคะดูค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้จะกินจะป้อน
กินไปบ้าง
มาเร็วมิ้น
อามินเร็วมามาร่วมสาบาน เขาปิดจมูกทำไมอะลูก
อืม
อ๋อลงสบาย
อืม
สาบานฝั่งนู้นด้วยไหม
ฝั่งนู้นไม่กิน
ผมไม่
อ๋อตอนนี้ตอนนี้
ของ
สบาย
เวลาทานอาหารนะคะไม่ใช่เวลาเล่นโทรศัพท์ดูทำไมล่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเปิดดูนั่นน่ะ โอ้ยมีความดูอยู่ในคอมอะอะไรอะ
ดูไงสดไง
<laughs> อะไรอะสรุปกูจะได้เติมหน้าปะ แป๊บนึงนะเพจ
ถูกปากแดงแล้ว
<coughs> ปากแดงแล้วขอขอปัด
ไม่ต้องทาแล้ว
โอ
ปัดมาคาร่าก่อนเพราะว่า
้ ไม่ไม่ที่เจนทำไปทั้งหมดเจนทำเพื่ออะไรลูก เจนพูด
เป็นความลับค่ะ
เป็นความ
ที่
เป็นสเต็ปมาก
ลับทางราชการค่ะ
ที่เจนทำทั้งหมดเนี่ยเจนทำไปเพื่ออะไรคะเจนพูดค่ะ
ผู้ชายค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดไม่เดี๋ยวโลนไปเดี๋ยวผู้ชายเทเนาะตามชื่อคลิปเลย นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวผู้ชายจะเทย่าโรเจอร์นะ
เดี๋ยวผู้ชายจะเทย่าโรเจอร์ แม้ผู้ชายจะบอกว่าผู้ชายชอบผู้หญิงหน้าสดไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้าแต่เราไงต้องแคร์ด้วยหรอเนาะ นิดนึงนิดนึงปัดมาคันนี้ก่อน
อ้าวป้อนเฮียด้วยซ้ออยากเห็นเฮียแพทป้อนเฮียบ้างสิป้อนเฮียบ้างสิอยู่ครบเลยเฮียซ้อด้วย
เฮียเลิกเขินเร็ว
ไม่
ไม่สบายทำหน้าใหม่ทำ
แล้ว
จะไปหาหมอ
หน้าไงไม่สบาย
เฮ้ยเมื่อกี้โทนเสียงไม่ใช่เป็นแบบนี้นี่
อูร้อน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 ้
อุ ยอุ้ยงอ
ร้อนนะ
งอ แล้วเฮียกินรสอะไรอ่ะ
หืมกินซุป
อ๋อกินซุป
ซุปตีนไก่
ซุปตีนไก่เหรอจริงปะเนี่ยมันไม่มีแม้ในเซเว่น
ไม่เมื่อกี้เฮียบอกซุปขาไก่
มีขาไก่
อ๋อ
ขา
ใครยังไม่รู้
ขาไก่
ขาไก่
รู้ไว้ซะนะคะว่าในเซเว่นมีซุปขาไก่แล้ว
เอาละเฮียหนีแล้วเว้ย
ไม่ไหว
พูดออกมาพูดออกมาพูดออกมา
ไปไหนอ่ะ
ทางนู้น
หนีเหรอ
นี่เฮียบอกเบื่อมาม่าแล้ว
หนีทำไมอ่ะ เออ เดี๋ยวปัดมัสคาร่าต่อนะคะ ให้ให้สองนางเขา
ไอฟินไอฟิน
น้อง
ทำไมทำไมตอนซ้อป้อนเราไม่เห็นมีใครฟินกับเราเลย
น้องมี ไม่มีใครฟินเลยทำไมน่าจะคอมเมนต์มาว่าทำไมไม่ลาดหัวมาเลยคะอีตึงเนี่ยอีตึงตึงกับอีหยิกเนี่ย อีตึงตึงปัดมัสคาร่า
นี่ผมหรือหมาพุดเดิ้ลม้วนมา
คุยไปก่อน
อันนี้ดัดยังเนี่ย
ขนาดนี้
ใครก็ได้ช่วยช่วยเป็นพิธีกรอ่ะถือคุยอะไรก็คุยกันไปก่อนขอปัดมัสคาร่าต่อ
แม่ ไปสิไปดัดก็ได้ หมูไม่ได้สิวนี่ก็ไม่ได้แต่งหน้าเหมือนกันไม่รอดอะ รอดอยู่คนเดียวแม้กระทั่งตอนกิน
หาที่ตั้งให้นาง ไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้วจริงเหรอเราต้องมีไลฟ์แล้วแจกของไหม
มีมีมีแจกอะไร
ควรไหมแจกอะไรดีหญิง
อยากได้อะไรคะ
อ่ะ
อยากได้อะไรพิมพ์ค่ะ
ไหนๆก็ซื้อมาแล้วซ้อ มาม่าร่วมสาบานเรา
ไม่ตอนนี้มีโปรโมชั่น
ขายของเลยพูด
ว่ามา
สองปุกยี่สิบ
สองโมงยี่สิบที่เซเว่น
อะไรหรอ
เออที่เซเว่น
แลกซื้อไปได้
ผู้ชายหนีไปละผู้ชาย
ผู้ชาย ผู้ชายบอกไม่ไหว
ผู้ชายเขิน
ผู้ชายมีความเขินที่เวลาตัวเองไลฟ์กับรถนะอืม
แล้ว ยังนางเอก
พลังเยอะมาก เดี๋ยวเราออกไปไลฟ์ดูรถกันบ้างไหม
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจนปัดมาคาร่าก่อนออกไปแนะนำรถซึ่งก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ารถชื่ออะไรบ้าง ที่แน่ๆมีไฮเปอร์โมแตดอะอยู่ข้างนอกมออ๋อมีไฮเปอร์โมตาดอยู่ข้างนอกคันนึงแล้วมีอะไรอีก
โมตา เจนชอบพูดไม่ชัดลูก
ไฮเปอร์โมตาดเนาะ อืม
พี่เจนปัดตาอ้าปากทำไม
ใคร
เป็นทุกคน
ไม่เป็นเหรอเวลาปัดมาสคาร่าต้องแบบ
เป็นทุกคน
เออนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวขนตาไม่งอนนะลูกถ้าปากไม่อ้า
เฮียอยู่ไหนคะ
เฮียหนีไปแล้ว
เฮียหนีไปแล้วเฮียหนีไปนั่งกินหมึกย่างอือหือ
มีแล้วมีแล้ว โอ้ยเผ็ดขึ้นเป็น
โอ๊ย
เทอร์โบ
อ๋อเผ็ด
เจนโอ๊ย
เทอร์โบเทอร์โบสี่สูบเสียงเสียงดูดเมื่อกี้
เจน เมื่อกี้เจนมีความกระเด็นเข้าตามหนู
ขออภัยค่ะ เนี่ย กระจกอันนี้เป็นกระจกอันรักอันห่วงของณปภาเลยนะนางพกติดตัวตลอด
หายไม่ได้
ทายกันเข้ามานะคะณปภาชอบสีอะไรค่ะพิมพ์ พิมพ์ค่ะพิมพ์
สีเหย
พิมพ์ค่ะ น่าจะสีแหบไปแล้วตอนนี้
สีเหย ว้าย
เนื่องจากมาม่าเผ็ดมาก
ใส่น้ำเยอะไปเนอะ
อืมแต่ก็เผ็ดอยู่นะ
มันดีแล้วมันมัน
รสสดแล้วร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มัน เออ
อือมีความรักเพื่อนที่ป้อนเส้นเพราะอะไรตัวเองอยากกินน้ำ
อืม อยากกินน้ำ อืมอ่านหญิงเนาะ
ไม่รู้แต่กูชอบม่วงคือใครไม่รู้
หญิง
หญิงเอามา
ต้องเป็นเพื่อนเจนแน่เลยชอบสีม่วง
อืม
ใครวะไม่รู้แต่กูชอบโมกอ่ะอ๋ออีท็อป แอร์เอเชียไง
เออ
มีอะไรพูดกับนางหน่อยไหม
แอร์เอเชีย
ท็อปแอร์เอเชียยังไง วันนั้นนั่งกลับจากภูเก็ตไม่ ทั้งลำมีแต่สจวตที่เป็นเก้งหมดเลยไม่ทำไมไม่เจอพวกมึงพวกมึงอยู่อุตภเปาใช่ปะ นางไม่ตอบ
เออท้องหลับหน่อย
ตอนแรกว่าจะแบบว่า ถ้าเจอใครที่รู้จักหน่อยจะแบบเฮ้ยขอน้ำให้คนหน่อยดิเพราะตอนนั้นหญิงหญิงหิวน้ำมาก
อีหิวน้ำ
และหญิงเจอราคาน้ำบนเครื่องไปหญิงพับเมนูเก็บเลยจ้า น้ำเปล่าธรรมดาขวดละเท่าไหร่สตาร์ทที่เท่าไหร่สี่สิบอะไรอย่างงี้ป่ะ
สี่สิบสี่สิบน้ำเปล่าสี่สิบ
ไม่มีน้ำเปล่าธรรมดามีแต่
มีแต่น้ำแร่
อ้าวเหรอ
น้ำแร่
อืม
เพื่อความสวย
สามสิบ
เริ่ม
เก้งทำกล้วยป่ะ
เลี้ยงน้ำกล้วย ขอคำแปล
อะไร
อะไรคือเก้งทำกล้วยอ่ะเอาใหม่อืม
ค่ะ
กล้วยมากจริงแต่หลังจากตอนแรกที่บ่นๆเรื่องหิวน้ำแล้วน้ำบนเครื่องราคาแพงนั้นนับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามปึ้ง
อืม น้ำแร่สามสิบ
หลับ
ไปเลยค่ะอ้าปากผีอำบนเครื่อง
<laughs> อมเหรียญ
เอออมเหรียญ
ไม่มีการปรับบ่งปรับเบาะอะไรเกิดขึ้นต้องให้แอร์มาผลักเบาะขึ้นเอาเองอะไรอย่างนี้
คือไม่ไหวแล้วณตอนนี้
น้ำแร่สามสิบอาขายของไปอีก
นี่ไง ที่ที่หิวน้ำกลับมากินน้ำมาม่า
ไม่แต่ก็เข้าใจนะมันมันไม่ใช่แค่แอร์เอเชียนะมันก็เป็นทุกสายการบินแหละ
เป็นทุกที่
แพงหมดใช่ไหม อยากเห็นรูปจัง
อยากเห็นรูปจัง
รูปอะไรอ้าปากผีอำเหรอ ส่งเข้ามาใต้คอมเมนต์ค่ะ
เปิดวอร์ดค่ะใครไม่รูปส่งเข้ามา
ถ้าคิดว่ามีรูปกูตอนอ้าปากผีอำส่งเข้ามาใต้คอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงหนัง ไอ ดี โฟร์ ฟรีนะคะเพื่อน
ซึ่งเจนอะไม่อย่าเรียกว่าเจนอมเหรียญ
เรียกว่า
เจนกลืนเหรียญ
ล่าสุด advance ไปถึงขั้นกลืนเหรียญแล้วคืออมอย่างเดียวมันหลับไม่ลึกไงต้องกลืนลงไปเลย
มีอยู่วันหนึ่งเจนบอกเจนง่วงมากเลยแพทเจนขอตัวไปแลกเหรียญแป๊บ
คือที่ตัวตอนนั้น
มึงท้าเหรอ
คือตอนนั้นที่ตัวไม่มีเหรียญนะคะ มีแต่แบงก์ก็เลยไปแลกเหรียญแบบนึง อะไรประมาณนี้
มาค่ะ
ส่งเข้ามาค่ะ
โฟ คุณพ่อมาแล้วเร็ว
คุณพ่อมาแล้ว สวัสดีค่ะคุณพ่อแพนกล้องไปที่คุณพ่อนะคะ
ฮัลโหล คุณพ่อน้องปาวาน นี่ค่ะคุณพ่อมือใหม่
ที่อยู่ในคลิปแดนในปั๊มน้ำมันนะคะ เป็นคนที่ใส่เสื้อพิซซ่าคอมพิซซ่าคอมพานีเออ
พิซซ่าส่งพิซซ่าขอดูหน้าหน่อยค่ะตอนนี้
คุยกับใครอ่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนกำลังดูคุณอยู่ค่ะคุณพ่อมือใหม่
ไลฟ์ เดี๋ยวนะ คนนี้เขาทำเคสมือถือสวยมาก
นี่
ใช่อวดอวดมาหญิง
เอาหญิงมา ขายของให้เพื่อนก่อนเร็ว
ขายของขายของ
เรื่อง
อันนี้
อันนี้
นึงเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้
อันนี้เคสของแพทนะคะ สวยมาก
ชื่อร้านอะไรโฟงมาบอกเขาสิ
จริงๆ
เคสอะไรนะ
แล้ว
เฮ
ซี
ของเจน
สบายหมวย
ซีเคสบายหมวย
ของกูก็อยู่ โอ้
เออแอปไป
แอะ
อืม
แอปไปนี่ค่ะ
เป็นเคสแบบว่า handmade ทำเองราคาดีงานต่อรองกับพ่อค้าแล้ว
นี่นี่นี่ไอจีนี่
นี่นี่อ๋อนี่นี่นี่ชื่อไอจีนี่นี่
อ๋อบอกชื่อไอจีเลยค่ะให้แพท talk ให้แพท talk เข้าไปดูใน ไอ จี นะ ตอนนี้แพทเจและน้องมินที่นั่งอยู่ข้างเราอุดหนุน ไอ จี ร้านของโฟกันหมดเลย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
น้องนาบด้วย
เป็นที่เรียบน้องนาฟด้วย เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้ดู made to order เลยอะไร
พี่เจนขอรูปคู่ด้วยค่ะซ้อกับเฮียเฮียไปไหนคะแพทครับสวยจังเฮียหายป่วยยังคะกันเองมากเลยค่ะพี่เจนอ่ะ
อะไรอะ
อันนี้ฝากร้านก่อนค่ะ
แคปไปค่ะ ใครอยากทำเคส
แคปค่ะอ่ะ
ใส่ชื่อตัวเองได้เลือกลายเลือกสีเลือกกากเพชรทำเองทุกอย่างได้หมดเลย อันนี้เห็นป่ะเป็นณปภาแล้วมีมงกุฎราชินีเด็กแว้นอยู่ข้างบน ด้วยอ่า
C C สองตัวเคสบายหมวยนะคะ
ลงตัว ดัชนี
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโบได้อยู่ได้อยู่
นาชิเน็กแวนนะจ๊ะ
เออ สวยสวยสวยสั่งทำได้
มี มีเคสอัครประภาไหมคะสั่งทำได้ค่ะที่ ไอ จี ซี ซี เคสบายหมวยค่ะ
ก็ประมาณถ้าอัครประภาก็หกพันอ่ะ
อ๋อน่าจะประมาณหกพัน
เป็น
เพราะชื่อ
ทุย
limited limited edition ใช่ไหม
เพราะชื่อนี้มันเขียนยากชื่อนี้มันเขียนยากมากไง
เขาเรียกว่าชื่อนี้มีความหมาย
อื
มีความหมายไง
อ่
ทำ
ไปเล่น
า
ทำ
ไปเล่นตรงนู้นเลย
ทำได้แค่ชิ้นเดียวนะ
เจ๊แต่ก่อนบอกแล้วบอกให้แม่เนี่ยเลิกให้กินนมตายีราฟก็จะกิน
ทำไมอ่ะ
ดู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 ความสูง
ทุกวันนี้เนี่ยแยกไม่ออกนะเดินมาตอนกลางคืนอะระหว่างเปรตหรือคน
คนเฮียอะไรสูงร้อยเก้าสิบ
มึงยืนเต็มเต็มดิยืนตัวตรงๆอ่ะ
คนเฮียอะไรสูงร้อยเก้าสิบ
คนอะไรสูงกว่าตู้อ่ะสูงกับเกินประตูอ่ะ
คุยอะไรกับเขาหน่อยก็ได้มึงฝาก
เออ
Facebook ตัวเองลงไปในนี้เร็ว
พี่ พี่บ้าแล้วคุยกับโทรศัพท์เนี่ย
เอาอีนี่ไลฟ์สดไม่รู้เรื่องหรอ
อ้าวไม่รู้ผม
เออ
ชื่อ Facebook อะไรเร็วเผื่อเขา inbox มา
เล่น ผม
นาริพลนาริ
ถามเรื่องเคส
เล่นเล่นแต่ไฮไฟอ่ะมีไหม
พลเร็ว
อ๋อโอเค
โอตะเข
เมื่อกี้มีใครขอรูปคู่นะ
อยากได้อัครประภาค่ะใครไม่รู้ข้างบนขอลูกคู่
รูปคู่ไม่มีแต่มีอันเนี้ยอ่ะดูไปจ้ะฟินกันไป
ฟินกันไป
อ่าเมื่อกี้มีช็อตป้อนมาม่าก็ไป cap เอานะลูกนะโอ้ตรงนั้นเนาะ
มีมีคนเม้นแคปไม่ทัน
แคปไม่ทันก็เดี๋ยวย้อนดูทีหลังเอาโอ้โห
ช่วยไม่ได้
ใบหวยเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
ร้อยเก้าสิบ
หวยงวดนี้ออกห้า
ห้าห้าห้าอะไรซอเอาให้เต็มหก
อ๋อ
ห้า
เจ็ด
ห้า
ห้าห้า
แปด
อะไร
พี่เจเรียกเฮียมาข้างๆซ้อนหน่อยเฮียมีเขินเฮียเฮียกำลังโซยปลาหมึกสิบสิบหนวดอยู่
เฮียทำ
ก็ถ้าเฮียคิดว่าเฮียจะหนีอีเจนพ้น
ไปค่ะ
บอกเลยคิดผิดไปค่ะวันนี้เราจะพาทัวร์
ไปค่ะ
Area ห้าสิบเอ็ด กันนะคะ เฮียบอกไม่ต้องกูไลฟ์ใน Area กูบ่อยแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมุมมันอันนี้เป็นมุมสาวๆใช่ป่ะอันนี้เป็นมุมสาวๆเอออันนี้มุมผู้ชายมาดูผู้ชายเขานั่งทำอะไรกัน
ใช่ใช่เป็นมุมมหาชน
มีสาวติดอยู่คนนึงอะ
อ๋อมีสาวติดอยู่คนนึงตรงนั้นไม่เป็นไร กูมองไม่เห็นนะอันนึงนะนี่นั่งทำอะไรอ่ะ
อ๋อมัดยาครับ
กูมองไม่เห็นตัวอ๋อนี่นี่นี่
มัดยามัดยาเดี๋ยวไปส่งอยู่
มีอีโฟ
พี่เจได้
อีเป็ดร้อยเก้าสิบ
ยังคะ
เออ
ได้ค่ะ
อย่าลืมสั่งเคสมานะอุดหนุนมันหน่อย อ่านี่ใคร
เขียนให้อยู่
ส่วนชะนีนางนี้นะคะฉันจำชื่อ Facebook นางได้ชื่อยารัตอุดม เออ นี่เฮียนั่งกินมามาเฮียบอกว่าเฮียเจ็บคอเฮียไม่ไหวแล้วเฮียขอ
เฮียเจ็บเลยนะ
เฮียเจ็บคอ
อ๋อพูดดีๆนะ
เจ็บเฮียเจ็บคอเฮียไม่ไหวแล้ว
พูดดีๆนะเดี๋ยวผิดคำนะ
ทำเป็นเขินนะทีทีไลฟ์เฟซบุ๊กตัวเองหูต่อยหอย
แหมพีเต้นพีเต้นแทบจะขี่คอกัน
อุ๊ย อันนี้คือรถทั้งหมดในวังแวนเรานะคะซึ่งกูไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรบ้าง
ซึ่งพี่แพ้นะคะไหมคะ
ไม่รู้ว่ารถเขาเรียกว่าอะไรบ้างอ่ะ ไม่รู้สัก
นอนดิพี่พักผ่อนนั่นดิก็ดูนอนกี่โมง
เออ อันนี้ข้างนอก
กี่ สามสี่ไม่นอนเลย
ทำไมเฮียไม่ไปนั่งข้างพี่แพ้
คือตอนนี้เขากำลังแบ่งโซนกันไงชายชายหญิงหญิง
พี่ต้องแบบออกกำลังกาย
แล้วไงกูต้องอยู่ตรงกลางปะ
อืม
ว่าอะไรให้กล้ามเนื้อมันยืดพี่เข้าใจถูกไหม
โอเคเดี๋ยวเราจะไป ทำอะไรกันดีวะ นั่งรอเวลาเดี๋ยวคืนนี้เอาไปหาของกิน
พูดโทษค่ะพี่ตัว
เหยียบหัวกูเลยก็ได้นะ
อ๋อได้แล้วพี่ตัว
ขออ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะ ทำไมเฮียไม่นั่งที่ตัว
ให้ซอดูแลค่ะเฮีย
คนนี้เป็นเพื่อนสนิท เห็นตั้งแต่
อ๋ออ๋ออยู่
สนิทมากคนนี้นะคะ
แนะนำตัวเองสิตัว
ฝากเฟซบุ๊กพี่ตัว
ชื่อตัวครับ
สนิทมากใครที่เป็นแฟนคลับเฮียต้องเป็นแฟนคลับตัวด้วย
ให้ฝากเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กอะไร
ช่วยทำใคร
รักมาก
ปรัชญานันท์ครับ
พัชยานันท์
มีเมียยัง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ
เอ๊ะแมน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 ก็ตอบมีเมียยัง
มีเมียหรือยังคะ
มีแล้วครับ
เมียชื่ออะไร
เมียนั่งอยู่ไหนคะ
ชื่อฟางครับ
นั่งอยู่ไหน
ชื่อเฟซบุ๊กยารัตอุดม
นั่งนั่งอยู่ตรงนี้ ยารัต
<laughs>
มีความแน่นอนมาก
มีความแน่นอนเออ เมื่อกี้จะพูดอะไรวะลืมเลยอ่าน
แล้วนี่
อ่านคอมเมนต์แป๊บ
อะไรอ่ะไม่เนี่ย
สายดึกสายแว้นวันนี้ไม่น่าดึกมากหรอกว่าดูท่าทางฝนจะเทเนาะ
โอ้แล้วแล้วคุณหนังโอ้
อืม เทมาก
อืม
พอจะดีแล้ว
ได้ของฝากจากบ้าน บี พี หรือยังคะอะไรหรอ ส่งอะไรให้เขาอ่ะ
ส่งมาให้กินแล้ว
ได้แล้วซอบอกกินแล้ว
คืออะไรหรอ
มาส่งมาของเต็มเลย
เดี๋ยวอ๋ออยู่อยู่ตรงแอเรียใช่ป่ะเดี๋ยวไปหากิน
ที่ ที่เบนเอามาให้
คนไหนแฟนพี่เจนยังไม่มาค่ะยังไม่มาค่ะ
โอเค มีใครถามเนี่ยหรอคนไหนแฟนพี่เจนอ่ะ
มีมีคนไหนแฟนพี่เจนยังไม่มาค่ะกำลังมาค่ะ
กินปลาหมึก
คนไหนอ่ะ
กินกินปลาหมึก
อะไรนะครับ
คนที่คนคนที่ลงรูปซ้อนท้ายขี่อาพิเลียค่ะ
เนี่ย
เข้าไปดูเฟซได้ค่ะยานภัสซันจิค่ะชื่อเล่นซันเจียวค่ะ
โอ้โหทำไมฉีดยากันแรงขนาดนั้นน่ะ แหวกยา Trying to reconnect อ๋อ มึงมุมผู้ชายอยู่นู่นไม่ใช่หรอ
อยากเห็นแฟนพี่เจนจังเลย
ผมตุ๊ด เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย ผัวเขาเองเนี่ยคนเนี้ย
ลูกมึงไปไหนโฟ
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวเขารู้หมด
อ๋อเดี๋ยวเขารู้หมดอ๋อยังไม่มีลูกนะแก้ข่าวก่อน
มีแล้ว ลูกผู้ชาย
ยัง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 
ลูก
สามสิบ
ยัง
ผู้ชายสามสิบวัน
วัน สามวัน
อีสาน
สามสิบชั่วโมง
ใครกันนะแฟนพี่เจนใส่แว่น
คือคืนนี้ถ้าเกิดฝนไม่ตกก็มีก็มีสิทธิ์สมมุติสมมุตินะว่ามีสิทธิ์จะได้แวนอยู่แล้วก็จะได้เห็นกันว่าใครนะคะคนนั้น
เราจะปิดเป็นความลับนะคะชื่อเฟซซันจิค่ะยานภัสซันจิชื่อเล่นชื่อซันเจียวค่ะขี่อาพิเลียค่ะ
อันนี้มึงปิดเป็นความลับแล้วเหรอมิน ถ้าเขามาดูอยู่กูโป๊ะแล้ว ห้ามดูนะคลิปนี้มึงไม่ต้องกดเข้ามาดูเลย
เนี่ยมาเอาขุดอันนี้มา
โอ้น้ำ
น่ารักขึ้นตา
อันเนี้ย
คือไม่ได้แต่งตาตาเลยแบบว่าอืม
ไม่ที่เขาพี่ไปให้มาใช่ไหมบอกให้มึงกินแตงกวา
มากูแดกปลาหมึกกับไส้กรอกยับเลยเฮีย
Area fifty-one วันไว้อันนี้เราแบบเราวินกี่นาทีแล้วว่าถ้าเยอะไปจะสิ
กี่นาทีแล้วตอนนี้สิบเจ็ดนาที
เยอะไปแล้วเนาะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนดู
ไปแล้ว
ไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปเมามอยซอยเก้า
เดี๋ยวพี่เจนไปหาผัวก่อนค่ะ
สิวหายยังพี่เจนพี่เจนลืมตาหน่อย
อย่าลืมเคสนะ
ซีซีเคบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บอย ไอโฟมมึงพูดอะไรหน่อยสิเขาขายของมึงอยู่เนี่ย
สวยเคสนี้สวย
ใครทำใครทำ
สวย
เมียผม
เออ
<laughs> อุดหนุนหน่อยตอนนี้
เออ
มีเพิ่งมีน้องชื่อน้องประวาน
น่ารักโอ้จริงๆเราต้องไปเยี่ยมน้องกันนี่เร็วๆเนี้ย
อืม
เป็นชื่อน้องประวานอันนี้เป็นธุรกิจครอบครัวสำหรับของน้องประวาน
หลับไปหรือยัง
ใช่
ธุรกิจเล็กๆครับ
รักแวนอุดหนุนแวนนะคะ เราจะไปแล้วเดี๋ยวเราจะออกไป
สายแว้นค่ะ
เดินหาซื้อมะม่วงกินแถวนี้ ไปแล้วเดี๋ยวดึกๆถ้าเกิดได้แวนเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะคะ
อ้าวไปได้รองเท้าแตะมาแล้วอะ
อืม
บ๊าย
เท่าไหร่
หกร้อยบาท
บายอ๋อฝากร้าน
เออดีน่าจะถ่ายไปดู
อ๋อขออนุญาตฝากร้านแป๊บนึงนะ
อืม ลดราแปดร้อยกว่าบาท
ดรจิวบายณปภาตันตระค่ะ แล้วกูมีอะไรฝากบ้างอะ
ไม่มีแล้ว
ยานภัสซันจิค่ะ
ไม่น่ามีนะ ฝากตัวเองด้วยอีมิน แล้วแฟนมินชื่ออะไรแฟนมินชื่ออะไรเฟซบุ๊กมินชื่ออะไร
ถามอะไร ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ก่อนก่อน
ที่รู้ๆชื่อชื่อไลน์ว่า เค โอ อาร์ เอ็น เป็นรูปมอไซค์ยกล้อนะจำได้แค่นี้แหละ
ซี บี อาร์ พันสีดำ
ซี บีอาร์พันสีดำ
ไม่ใช่แฟนกู
ไม่ใช่แฟนเป็นผัวครับ
แล้วมึงขับไลโฟ
ผมไม่ขับเพราะผมปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานเอานะคะส่งพิซซ่า
โฟขับ ซีบี
เออ
เอา
โฟขับ ซี บี หกห้าศูนย์
ซี บี หกห้าศูนย์เป็นเป็นหนุ่มส่งพิซซ่าคนเดียวที่ขับบิ๊กไบค์นะ
เป็นร้อยเป็นร้อย
ก็ตอนนี้ชั่วคราวไงชั่วคราวขับซีบี
คะแซบเวอร์
ก็ Z แปดร้อยมันยังไม่เสร็จอ่ะ
อยู่ ยังไม่เสร็จ
แฮปเบอร์
ไฮเปอร์โมตาร์
ไอเตอร์โมแตก
ไม่เอาทีแม็กดีกว่า
ทีแม็ก
ปฏิแม็กมึงเอาทุกคันเหมือนกันนะ
เอช ทู
เอช ทู เอาวันนี้จะขี่คันไหนโฟเลือกเลย
สรุปวันนี้จะขี่เหรอ
เอช ทูโอ
เอช ทู โอ
นี่ไง
เหม่งมากกูเหม่งจ่าย
ห้าร้อยห้าร้อย
โอเคเราไปแล้วนะ
อะไรอ่ะ
ยัดตูด
แค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมกันในชาวังแห่ง
ผมขอโทษนะผมให้พี่ห้าพัน
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย